สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกท่านเลยนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับสูตรร้อยมาลัยให้โชค ก็เป็นประจำทุกงวดนะครับ เรามีสูตรดีสูตรเด็ดเลขสรุปแม่นๆนะครับ มามอบโชคให้เพื่อนๆนะครับ นำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นกันนะครับ มีปากกากระดาษก็จดไปได้เลยนะครับ นี่คือเลขที่เราฟันธงให้นะครับ 804 นั่นเอง นะครับ ไปเลือกลอตเตอรี่นะครับ ไปเสี่ยงโชคให้ติดไว้นะครับ มีโอกาสถูกรางวัลเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ แล้วเลขตัวนี้นะครับ มีวิธีคิด เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ ถูกทั้งปีเลยนะครับ ไม่เคยผิดสักงวด นะครับ แล้ววันที่ 16 เมษายนก็คิดได้เลขตัวนี้ 16 เมษายนนะครับ จดไว้ดูได้ นะครับ ไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ให้ติดไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าเลขตัวนี้คิดกันยังไงนะครับ ตามสโลแกนของช่องเรานะครับ เลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มานะครับ ทุกคนสามารถคิดเองได้ นะครับ แล้วก็ช่องของเรานะครับ สนับสนุนให้ทุกท่านนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ไปที่มาของเลข 804 กันว่าคิดกันยังไง นะครับ ผมจะทำให้ดูจากวันที่ 1 เมษายนเลยนะครับ งวดที่เพิ่งออกไปนะครับ 907 เลขก็จะไปออกงวดหน้าวันที่ 16 เมษายนนะครับ แต่ทีนี้เราสามารถที่จะไปนั่งย้อนทำดูเองที่บ้านได้นะครับ มีเวลาว่างๆไปทำดูนะครับ 1 ปีไม่เคยผิดสักงวดเลยนะครับ ก่อนจะคำนวณนะครับ รางวัลที่ 1 2 ตัวล่าง เลขหน้า 1 2 เลขท้าย 1 2 ต้องจดเรียงให้ถูกต้องก่อนอันดับแรก นะครับ จุดที่เราต้องคำนวณนะครับ ให้ดูตรงนี้ จุดแรกนะครับ ให้เราวงไปที่หลักร้อยกับหลักสิบของรางวัลที่ 1 ตัวนี้บวกกัน นะครับ จุดต่อไปไปดูหลักสิบ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ ไปบวกหลักหน่วยครั้งที่ 2 เลขหน้านั่นเองตรงนี้ นะครับ ทีนี้ไปดูขั้นตอนการวิธีการบวกเลขนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ตั้งเลข 3 ไว้ก่อน เลข 3 เป็นเลขคงที่ต้องตั้งทุกครั้งนะครับ ตั้งไว้ตรงกลางแบบนี้ นะครับ แล้วเราเอาตัวนี้บวกกันได้ 9 มาตั้งตัวนี้9บวก4 13 มาตั้งตัวนี้ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนบวกร้อยมาลัยนะครับ9บวก3นะครับ9บวก3นะครับจะได้เท่ากับเลข2 3บวก3จะได้เท่ากับเลข6เสร็จแล้วนะครับบวกให้เหลือตัวเดียวแบบนี้2บวก6จะได้เท่ากับเลข8 8เป็น0 0เป็น4นี่คือผลลัพธ์นะครับวันที่16เมษายนนะครับ804นั่นเอง มีเวลาว่างไปทำดูนะครับทำตามที่ผมแนะนำนะครับเลข3อย่าลืมนะครับเป็นเลขคงที่ตั้งทุกครั้งนะครับตัวนี้บวกกันมาวางตัวนี้ อันนี้บวกกันมาวางตัวนี้บวกร้อยมาลัยให้เหลือตัวเดียว นะครับ วันที่16เมษายนนะครับ ก็คืองวดหน้านั่นเอง จดไว้ได้เลยนะครับ ไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ให้ติดไว้นะครับ ตรงนี้นะครับให้ทุกคนนะครับพอได้ตัวสุดท้ายนะครับให้ทุกคนบวกไป2แต้มนะครับ ให้เพิ่มไป2แต้มจะได้10คือ0แล้วก็ตัวที่2ให้เพิ่มไป4แต้มอันนี้เป็นเคล็ดลับการเพิ่มแต้มนะครับอย่าลืมนะครับเพิ่มแบบนี้ นะครับถูกทั้งปีนะครับไปทำดู นะครับผม เรารู้เลขเด่นนะครับทีนี้เราไปดูวิธีการจับคู่3ตัวกันบ้าง นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็แสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่ถูกรางวัลนะครับกับเลขสรุปที่เราฟันธงให้นะครับ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตร3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับเราจะมาทบทวนให้ดูอีกงวดหนึ่ง เพราะว่างวดที่แล้วนะครับมาทั้ง3หลักเลยนะครับ907นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับ น้ำใจจะมากหรือจะน้อยไม่สำคัญนะครับสำคัญที่เราให้กันด้วยใจนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไปคิดค้นสูตรไปคิดเลขสรุปตัวเลขให้ถูกได้บ่อยๆนะครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคิด3ตัวนะครับ เรามาดูเลขสรุปก่อนเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็น คิดคำนวณไม่ค่อยเป็นนะครับนี่คือเลขสรุปวันที่16เมษายนนะครับหลักร้อยจะเป็น8 7 8 9 0 1แล้วนี่เป็นโครงสร้างตัวเลข แต่ทีนี้ถ้าใครดูคลิปจบนะครับ จะมีวิธีตัด หลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ แล้วโครงสร้างตัวเลขตัวนี้นะครับจะเหลือแค่3ชุดเท่านั้นในแต่ละงวด นะครับ ส่วนถ้าใครดูแล้วนะครับการคำนวณทุกอย่างถ้าไม่เข้าใจนะครับเราสามารถแอดไลน์มาปรึกษากันได้ 0918048123 นะครับแอดไลน์ปรึกษาได้ ตรงไหนดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ หรือจะให้อธิบายก็โทรมาก็ได้นะครับเป็นเบอร์เดียวกันจะโทรก็ได้แอดไลน์ก็ได้ นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เราก็ใช้สูตรนี้แหละครับทุกคนที่รับชมคลิปก็คงจะพอจำได้ นะครับ จากวันที่1มีนานะครับงวดนั้นออกมา652นะครับเราจะคิดวันที่16มีนา นะครับ จะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่เราตั้งทุกงวดก็คือเลขตัวนี้ เลข5นะครับเป็นเลขนำโชคนะครับต้องตั้งทุกหลักเลยนะครับ แบบนี้ ทุกหลักเลยนะครับแล้วก็ตั้งบวกไว้ แบบนี้นะครับ ทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับงวดที่ผ่านมาใครได้รับชมคลิปคงพอจำได้นะครับหลักร้อยนะครับจุดที่เราต้องใช้ในการบวกเลข ให้ดูที่หลักหน่วยรางวัลที่1ไปบวกหลักหน่วย2ตัวล่างรัฐบาล2จุดนี้รวมแต้มกัน จุดต่อไปหลัก10ครั้งที่1เลขหน้า จำไว้ดีนะครับนี่คือจุดหลักร้อยที่เราต้องคำนวณทุกงวดใช้จุดนี้ ส่วนหลัก10นะครับวงไปที่หลักพันรางวัลที่1ไปบวกหลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลตัวนี้ ตัวนี้บวกกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งหลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง ใช้ทุกงวดนะครับจุดนี้ ไปดูหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับให้วงไปที่หลัก10หลักหน่วยครั้งที่1เลขท้ายแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เราต้องจำนะครับจำแค่จุดที่เราต้องมาบวกกับเลข นำโชคของเรานี่แหละ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ2บวก5ได้7เรามาตั้งตัวนี้ แล้วก็7ตัวนี้มาตั้งได้เลย นะครับ7บวก5 12เราก็มาตั้งตัวนี้ เลข4ก็มาตั้งได้เลย4บวก8 12ก็มาตั้งตัวนี้เลข9มาตั้งได้เลย เสร็จสับเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราบวกร้อยมาลัยนะครับ วิธีการบวกร้อยมาลัยนะครับ ทำแบบนี้7บวก5ได้12เราตั้ง2นะครับ5บวก7ก็12บวกร้อยมาลัยให้เหลือตัวเดียวแบบนี้นะครับได้เลข4แล้วเราก็เพิ่มแต้มเป็น5เป็น6เป็น7แล้วก็เป็น8แบบนี้ นี่คือหลักร้อย หลัก10ร้อยมาลัยเหมือนกันนะครับได้เท่ากับเลข7ได้เท่ากับเลข9ได้เท่ากับเลข6บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับค่อยเพิ่มแต้มเป็น7เป็น8เป็น9แล้วก็เป็น0แบบนี้ หลัก10หลักร้อยมี5ตัวนะครับ หลักหน่วยบวกกันได้7นะครับบวกกันได้4 11คือ1 1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5แล้วก็เป็น6นะครับ สังเกตดีๆนะครับหลักร้อยหลัก10จะมี5ตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีมากกว่าตัวหนึ่งนะครับคือ6ตัวนั่นเอง นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราเลือกที่จะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมด ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับมันเยอะมาก วิธีการตัดตัวเลขนะครับ วิธีการตัดตัวเลขนะครับเราก็นำเลขนำโชคตัวนี้มาตั้งทุกหลักเลย เลขนำโชคนะครับมาตั้งทุกหลักตรงนี้ นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับไม่ต้องตั้งนะครับเพราะว่าเราจะตัดให้เหลือแค่3ตัวเท่านั้น นะครับเราจะตัดหลักหน่วยก่อนนะครับ หลักหน่วยนะครับให้เราวงตัวตัดตัวนี้ หลักแสน หลักหน่วยรางวัลที่ 1 หลัก 10 ครั้งที่ 1 ของเลขหน้า 3 จุดนี้รวมแต้มกันนะครับ รวมแต้มกัน อย่างงวดนี้นะครับ4บวก2ได้6 6บวก7ได้13 13 ก็คือ 3 นั่นเอง ทีนี้เลข 3 นะครับ จะเป็นเลขคี่นะครับให้ทุกคนนะครับเลือกเลขคี่เอาไว้ แบบนี้ถ้าเป็นเลขคู่เราเลือกเลขคู่เอาไว้เลขแบบนี้เลขคี่นะครับเราก็ตัดเลขคู่ออก เราลดต้นทุนนะครับตัดตัวเลขไปครึ่งหนึ่งนะครับสรุปแล้วนะครับเราฟันธงเลขหลักหน่วยคือเลข 1 เลข 3 แล้วก็เลข 5 แบบนี้ตั้งไว้รอเลยนะครับ แบบนี้ ส่วนหลักร้อยกับหลักสิบนะครับเลขนำโชคของเรามาตั้งรอแบบนี้ นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะบวกกับเลขตัวนี้นะครับฝั่งหลักร้อยบวกกันได้3ฝั่งหลัก10บวกกันได้2เสร็จสับเรียบร้อยนะครับให้เราบวกงี้5บวก3ได้8หลังจากได้8แล้วนะครับให้ทุกคนนะครับ เพิ่มแต้มไปทั้งหมด5แต้มนะครับจะได้เท่ากับ3นะครับบวก5นั่นเองนะครับง่ายๆนะครับแบบนี้ บวกได้7นะครับ บวกได้7นะครับเพิ่มไป5แต้ม ก็จะได้เท่ากับเลข2นั่นเอง นี่คือตัวตัด วิธีการตัดง่ายๆนะครับวิธีการตัดนะครับเราเลือกฝั่งนี้มาตัดฝั่งนี้ออกเลือกฝั่งนี้มาตัดฝั่งนี้ออก ตัวที่เอาออกคือตัวที่ไม่ซ้ำกันนั่นเอง นะครับอย่างเช่นคนนี้นะครับหลักร้อยนะครับตัวที่ซ้ำกันคือตัวนี้ เลข8นี่คือตัวที่เราเลือกออกมาเพราะว่าตัวอื่นจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดแบบนี้ฟันธงไปที่หลักร้อย หลักสิบก็เช่นกันนะครับเลือกเหมือนกันนะครับตัวที่ซ้ำกันนะครับก็จะเป็นเลข7แบบนี้ เราก็นำเลข8เลข7ตัวนี้นะครับ ไปตั้งข้างหน้าได้เลย ก็จะเป็นเลข8 7แบบนี้8 7แล้วก็8 7แบบนี้ ก็จะได้เลข3ตัวอยู่3ชุดแบบนี้นะครับ วันที่1มีนาคมนะครับเราคำนวณออกวันที่16มีนานะครับงวดนั้นออกมา873นั่นเอง นะครับออกมา873นั่นเองนะครับ แบบนี้เราตัดถูกต้องหมดเลยนะครับ8 7แล้วก็3นะครับนี่คือตัวที่ถูก นะครับนี่คือตัวที่ถูก เห็นไหมครับมีที่ไปที่มานะครับทุกคนสามารถคิดเองได้นะครับ แล้วสูตรนี้ก็ใช้สูตรเดิมนั่นเองงวดที่ผ่านมาก็ใช้สูตรนี้แหละ สูตรไหนที่มันดีก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับผม งวดถัดไปเวลาเราจะคิดอีก เราก็ไปจดข้อมูลให้ถูกต้องมานะครับ เราตั้งเลขนำโชคเข้าไปคือเลข5ตั้งเลข5แล้วก็ตั้งเลข5ไว้นี่คือเลขนำโชคต้องตั้งทุกหลักนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยตั้งเหมือนกันหมด จุดที่เราต้องนำมาบวกเราก็ใช้จุดเดิมนะครับ ฝั่งหลักร้อยนะครับวงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่1หลักหน่วย2ตัวล่างรัฐบาล2จุดนี้รวมแต้มกัน อีกตัวหนึ่งหลักสิบครั้งที่1เลขหน้า ฝั่งหลักสิบก็เหมือนกันนะครับวงไปที่หลักพันรางวัลที่1หลักสิบ2ตัวล่างตรงนี้บวกกันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็หลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักสิบหลักหน่วยครับครั้งที่1เลขท้ายแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2นั่นเอง นะครับอาจจะดูไว้หน่อยนะครับ แต่ก็คงจะพอจำเทคนิคการบวกตัวเลขได้นะครับคงไม่ยากจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าใครทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ อยากได้สูตรไปคิดเองเดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับสูตรนี้แหละส่งไปให้นะครับไปคิดเองนั่งทำเองได้นะครับคิดง่ายทำง่าย3บวก3ได้6ตัวนี้เลข2 5บวก7 12ตัวนี้เลข4แต่เราส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ส่งให้ทุกคนนะครับได้10คือ0นะครับตัวนี้เป็นเลข5แล้วเราก็บวกร้อยมาลัยออกมานะครับ6บวก5 11คือ1นะครับ5บวก2ได้7 8 9 0 1แล้วก็2นี่คือหลักร้อยในงวดถัดไป นะครับ2บวก5ได้7 5บวก4ได้9 6 7 8 9และก็0นี่คือหลัก10ในงวดถัดไปนะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับบวกกันได้5บวกกันได้10คือ0บวกกันได้5ได้6ได้7ได้8ได้9แล้วก็ได้0แบบนี้หลักหน่วยจะมี6ตัวนะครับอย่าลืมนะครับทีนี้วิธีการตัดก็เหมือนเดิมนะครับเราไปตัดที่หลักหน่วยก่อน นะครับให้ตัวเลขมันน้อยลงก่อนอันดับแรกนะครับวงไปที่หลักแสน นะครับวงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่1แล้วก็หลัก10ครั้งที่1ตรงนี้ นะครับเวลาบวกกันแล้วนะครับ0บวก3บวก2จะได้เท่ากับเลข5นั่นเอง นะครับได้เลข5นะครับ ทุกคนก็ต้องเลือกไปที่เลขคี่แบบนี้ เลขคู่เราไม่เอา คือตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินนะครับว่าเราจะเลือกเลขคู่หรือเลขคี่แค่นั้นเองนะครับจะมีเลขคู่อยู่3ตัวเลขคี่อยู่3ตัวนะครับ เพราะถ้าเกิดเลือกไปทั้งหมดเยอะมากนะครับ ทีนี้เราไปตัดที่ หลักร้อยกับหลักสิบบ้างนะครับเราก็นำเลขนำโชคตัวนี้นะครับ มาตั้ง เลขนำโชคมาตั้ง นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเคล็ดลับสำคัญที่จะทำตัวเลขให้เหลือแค่ตัวเดียวนะครับหลักร้อยหลักสิบตัวนี้สำคัญมากนะครับมีวิธีตัดนะครับ บวกกันได้4หลัก10บวกกันได้5นะครับเลขก็อยู่ภายในนี้แหละครับไม่ได้อุปโลกยกมาจากที่อื่นนะครับ เวลาบวกกันก็จะได้เท่ากับเลข9นะครับพอได้9ปุ๊บเราก็บวกไป5แต้ม ได้4ตัวนี้บวกกันได้10คือ0พอได้0เราก็เพิ่มไป5แต้ม ก็จะได้เท่ากับเลข5แบบนี้ ทีนี้เราก็เลือกตัวเลขได้ วิธีการเลือกก็ง่ายๆนะครับ จะมีตัวที่ ซ้ำกันแค่ตัวเดียว ที่เราต้องเลือกออกมา9ฟันธงไปที่หลักร้อย จะมีตัวที่ซ้ำกันแค่ตัวเดียว0ฟันธงไปที่หลักสิบ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ หลักหน่วยที่เราเลือกไว้คือ5 7 9เราก็ตั้งแบบนี้นะครับ5 7แล้วก็9นะครับ เราก็แค่นำ หลักร้อยหลักสิบไปวางนะครับข้างหน้า แบบนี้ ข้างหน้าแบบนี้ แบบนี้ เลขก็จะได้3ชุดทุกงวดนะครับ16มีนานะครับออกวันที่1เมษายนนะครับ907ใครที่ได้สูตรไปแล้วนะครับก็ไปดูนะครับวิธีคิดก็เหมือนเดิมแบบนี้แหละ แบบนี้แหละจุดเดิมนะครับ เลขที่ออกคือตัวนี้ นะครับตัวเลขจะเหลือแค่3ชุดทุกงวดเท่านั้นนะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้นี่คือจุดตัวแปรสำคัญนะครับจุดนี้2จุดนะครับหลักร้อยตัวเดียวหลัก10ตัวเดียว2จุดตัวนี้เราต้องรู้นะครับถ้าเกิดไม่รู้นะครับ เราก็ไปเสี่ยงตัวเลขเยอะ นะครับ เอาเป็นว่า ใครชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่ นะครับ อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับอันนี้ไม่ได้ชักชวนหรือแนะนำให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับอยากได้สูตรไปคำนวณด้วยตนเองนะครับ ให้ติดต่อสอบถามแอดไลน์เข้ามาได้เบอร์นี้ 0918048123 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับ แอดเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะให้คำปรึกษาให้ว่าจะรับสูตรกันยังไง หรือ ใครอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เป็นเบอร์เดียวกันนี่เองนะครับโทรได้เลย อยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับสูตรผมจะส่งให้ไปคิดเองทำเองไปนั่งทำเองได้ทุกงวดนะครับ งวดหน้างวดถัดไปนะครับก็ไปบวกจุดนี้แหละ เพราะว่าตัวเลขที่ออกมานะครับเราก็ต้องไปจดเองนะครับเลขจะไม่ออกซ้ำกัน นะครับคิดเองทำเองได้ นะครับอยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะครับผมจะช่วยดูแลให้ด้วยนะครับว่า คิดยังไงทำยังไงนะครับช่วยสรุปตัวเลขให้ทุกงวดด้วยนะครับจะได้มีโชคมีลาภกันนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ เรามาดูงวดหน้ากันสิครับว่าจะคิดได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับอันนี้คิดให้ดูก่อนออกนะครับ แต่ออกไม่ออกไม่รู้นะครับ งวดที่ผ่านมาผมก็พูดแบบนี้ แต่ก็ออกนะครับ ออกนะครับถูกกันทุกคนนะครับ บวกอย่างนี้ บวกแบบนี้จุดก็ใช้จุดเดิมนะครับ หลักหน่วยรางวัลที่1หลักหน่วย2ตัวล่าง2จุดที่รวมแต้มกัน แล้วก็หลัก10ครั้งที่1เลขหน้านั่นเอง นะครับจดเอาไว้ดูนะครับตำแหน่งนี้วงเอาไว้ หลักพันรางวัลที่1บวกหลัก10 2ตัวล่างรัฐบาล บวกกันนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับจุดนี้บวกกัน แล้วก็หลักร้อยครั้งที่2ของฝั่งเลขท้ายนะครับ เอามาตั้งง่ายๆนะครับบวกได้16ก็ตั้ง6ตรงนี้เลข1นะครับ7บวก96ก็ตั้ง6ตรงนี้เลข0 9บวก87ก็ตั้ง ตรงนี้เลข2ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกร้อยมาลัย11คือ1ตัวนี้ได้6บวกได้7ได้8ได้9ได้0แล้วก็ได้1นี่คือหลักร้อยวันที่16เมษายนนะครับงวดหน้า นะครับบวกกันได้11คือ1บวกกันได้5บวกกันได้6 7 8 9และก็0นี่คือหลัก10วันที่16เมษายนนะครับ บวกกันได้2บวกกันได้7 9 0 1 2 3แล้วก็4นี่คือหลักหน่วยวันที่16เมษายนนะครับครบทุกหลักจดไปได้เลยนะครับหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ทำให้ดูแบบนี้นะครับหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับ ก็จะมี9มี0มี7ตรงๆนั่นเองมาทุกหลัก นะครับเราก็ฟันธงสรุปตัวเลขให้ไปถูกเช่นกัน นะครับ ทีนี้เราจะตัดหลักหน่วยนะครับเดี๋ยวผมตัดให้นะครับ ตรงนี้บวกกันแล้วก็หลัก10ครั้งที่1เลขหน้า0บวก7บวก1ได้8พอได้8แล้วนะครับทุกคนก็พอจะรู้นะครับว่าเราต้องเลือกตัวไหนนะครับฟันธงหลักหน่วยนะครับเราต้องเลือกเลขคู่แบบนี้ เลขที่เราตัดออกไป ถ้าตามสูตรแล้วนะครับแต่ถ้าพลาดไปออกเลขคู่ก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านนะครับแต่ตามสูตรแล้วนะครับน่าจะเป็นเลขคู่แบบนี้แหละ สรุปแล้วนะครับเราฟันธงเลข0 2 แล้วก็4เอาไว้รอเลยนะครับนี่คือหลักหน่วย ส่วนหลักร้อยล่ะ เราก็ตั้งเลขนำโชคเข้าไป ตั้งเลขนำโชคเข้าไป อีกตัวหนึ่งอะไรบวกกันมาวางนะครับ อะไรบวกกันมาวางบวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไป5แต้มเท่านั้นเองก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเลข5ตัวนี้ หลัก10ก็เช่นกัน จะมีแค่ตัวเดียวนำมาวางข้างหน้าตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเลข3ตัว3ชุด เราไม่สามารถที่จะเปิดเผยตรงนี้ได้นะครับวิธีคิดตรงนี้นะครับเพราะว่า ไม่ได้มาแนะนำหรือว่าชักชวนให้ทุกคนไปเล่นการพนันนะครับเพราะว่า เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะครับชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่นั่นเองนะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ส่งไปให้คิดเองทำเองได้ จะมีคำตอบและวิธีคิดทุกจุดเลยนะครับ พร้อมกับช่วยดูแลให้คำแนะนำวิธีการคิดทุกอย่าง นะครับ ช่วยสรุปตัวเลขด้วย จะได้ถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับโชคดีกันทุกคนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับแอดไลน์เข้ามา 0918048123 นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นั่นเอง อยากพูดคุยกันก็โทรมาได้เป็นเบอร์เดียวกัน นะครับติดต่อได้นะครับติดต่อเดี๋ยวนี้ก็ส่งให้เดี๋ยวนี้แหละ เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่ 16 เมษายนนะครับสูตรนี้จะถูกต่อเนื่องได้หรือไม่นะครับถูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องของเรานะครับสูตรดีสูตรเด็ดเลขสรุปแม่นๆมีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับ จะมากหรือจะน้อยไม่สำคัญนะครับเราให้กันด้วยใจนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไปคิดค้นสูตรดีๆนะครับคิดตัวเลขสรุปแม่นๆเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับให้ถูกกันบ่อยๆได้นะครับ ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ